ครับสวัสดีวันที่ 22 พฤษภาคม 2560 นะครับ ก็เช่นเดิมนะครับ มาปลูกผักตอนเช้ากัน วันนี้เราจะปลูกผักสลัดนะครับ อาจจะโรยแน่นไปหน่อยแต่ว่า เรา พื้นที่น้อยแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะปลูกอย่างนี้ไปเลย ก็อันนี้ ถ้ามันโตแล้วมันจะสวยเหมือนกันนะครับ ไม่ต้อง อะไรมาเอาไว้ดูเล่นได้นะครับ สวยดีผมชอบ ก็โรยบางๆเหมือนเดิมนะครับ ก็อย่างนี้นะครับ เราปลูก ทุกวันพยายามปลูกทุกวัน วันละต้นสองต้นสามต้นนะครับ เผื่อไว้ด้วย ฝึก เป็นการฝึกตัวเองไว้เผื่อหน่อย เราตกงานก็ ปลูกผักกินกันตายได้นะครับ เมื่อคืนก็ฝนตกนะครับ ตกลงมา แต่ว่าไม่น่าจะหนัก อะไรมาก โรยหนาไปหรือเปล่า น่าจะโอเคแล้วนะครับ จากนี้ก็รดน้ำ ครับ เดี๋ยวถ้าอัปเดตยังไงก็ จะมา ถ่ายให้ชมกันอีกทีนะครับ โอเคครับ